นห้ามหลุด
คนที่หน้าเต็นท์กองอำนวยการ
ท่าน ดร.ฉลาดขามช่วงรองประธานสภาผู้แทน ราษฎร ท่านสจ.ตุลธรขามช่วง
ครับผมขอบคุณครับ
ท่านตุลาการขามช่วง ท่านสนับสนุนการจัดงานวันนี้จำนวน 14,000 บาท โดยให้อบต.แสนชาติจำนวน 5,000 บาท แล้วก็โซนต่างๆทั้ง3โซน คือโซนแซงแหลมโซนขวาวที และก็ขอเรียนเชิญโซนแซงแหลมครับแซงแหลมครับเชิญครับ โซนที่2โซนขวาวคี ขอเรียนเชิญครับ 3,000 บาทครับ และก็โซนสุดท้ายคือโซนบึงโดนนะครับ 3,000 บาทนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนครับ ครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นอกจากนี้ ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับ ตัวกับผมเองนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของท่านสส.ดร.ฉลาดขามช่วงครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและท่านสจ.ตุลธรขาวนะครับจากรัฐสภานะครับเพื่อจะมาทำข่าว
เลยครับเชิญ
เผยแพร่ภาพนะครับออกช่องสภาผู้แทนราษฎรนะครับติดตามนะครับช่อง10รัฐสภานะครับแล้วก็
ศรีคเนนะครับ ที่ ดูแลนะครับพี่น้อง ในพื้นที่รับผิดชอบของท่าน นะครับร้อยเอ็ดเขต2โดย ไม่ว่างานไหนๆก็จะต้องเจอท่านนะครับ
ไปเลยครับ
ในการนี้พี่น้องชาวตำบลแสนชาตินะครับไม่มีสิ่งอื่นใดนะครับที่จะตอบแทนใน
ครับผมขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับผมครับ ครับ
ครับในขณะนี้ ท่านประธานในพิธี ร่วมด้วย ท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็นท่านสส.ดร.ฉลาดขามช่วง ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองประธานในพิธี
ครับผม
ทางมาร่วม ในพิธีเปิดการแข่งขันแสนชาติเกมในครั้งนี้นะครับได้ร่วมกันบันทึกภาพนะครับกับบรรดานักกีฬาในแต่ละโซนถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับนี้ หลังจากที่ท่านประธานในพิธีได้พบปะ กับพี่น้องนักกีฬาทั้ง3โซนทุกโซนเรียบร้อยแล้วนะครับ นักกีฬานะครับก็จะได้ เดิน ผ่านด้านหน้าของท่านประธานในพิธีพร้อมท่านผู้มีเกียรตินะครับที่จะนั่งบริเวณ เต็นท์กองหน่วยการ เพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติ ได้สุดของรูปขบวนนั่นก็คือ วงโยธวาทิตจาก
โอเคครับ
ในการประกวดวงโยธวาทิตระดับโลก ดีกรี รองชนะเลิศที่เคารพรักทุกท่านครับปิดท้ายขบวนด้วย วงโยธวาทิตจากโรงเรียนขัตติยวงศา ดีกรี
ค่ะในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ท่านได้มาร่วมให้เกียรติในงานกีฬาแสนชาติเกมในวันนี้นะคะ
ครับหัวขบวนนั้นนะครับเป็นป้ายของโครงการกีฬาแสนชาติเกมครั้งที่ 16 นะครับผู้ถือป้ายนางสาวดงลักษ์ทินรัตน์นางสาวอาภาพรขวาวลำธาร จากนั้นผู้ถือป้ายก็จะเป็น ขบวนของท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแสนชาติพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลแสนชาติ ตามด้วย นักกีฬาจากโซนบึงโดนนะครับสำหรับโซนบึงโดนนั้น ผู้ถือป้ายนะครับผู้ถือป้ายโซนบึงโดนนั้นก็จะเป็นในส่วนของ ผู้ถือป้ายนะครับบึงโดนเด็กหญิงสรินทร์เฟื่องสุคนเด็กหญิงนันทรัตน์สุวรรณศรี นะครับดรัมเมเยอร์เด็กชายชัยรัตน์เฟื่องสุคน ใจ สุวรรณศรีนะครับ ในส่วนของนักกีฬา นะครับผู้ถือป้าย ในส่วนลำดับต่อไปก็จะเป็นโซนขวาวชีนะครับผู้ถือป้ายนั้น นางสาวธิดาพรนาประจักษ์ดรัมเมเยอร์นางสาววิภาพรบุญมี ถือป้ายยาเสพติดนางสาวนุชรักษ์ครอบบัวบานและนางสาวกัญญาวิฉายาลักษณ์นางสาว มันธนาแน่นอุดร นางสาวเพทายแน่นอุดร ก็เป็นสีสันแห่งความสวยงามเป็นการคละวัย
โอ้ยเป็นไง
จากวัยลูกเหล็กเด็กแดงลูกหลานเหลนหล่อน
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้าน บึงโดนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านผอชี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแสงแหลม ซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลแสนชาติ ขบวนสุดท้าย ขบวนนักกีฬาจากโซนแสงแหลมผู้ถือป้ายนั้น เด็กหญิงชนนิพาคำดอน พระบรมฉายาลักษณ์ เด็กชายชุติเดชศรีประเสริฐเดินผ่านพรมทองนั้นเด็กหญิงสาธิดาโพธิกะและ เด็กหญิงกฎชกรแรแกร สุดท้ายท้ายสุด ขบวนของคณะแอโรบิก ผู้ถือป้ายนั้นนางสาวพงภูมิพันธ์จันทมูล
เยี่ยมมาก
พร้อมด้วย พี่น้องอสม อาสา สมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ยุงไม่มียุงไม่มี
ที่จะได้มาวาดลวดลายในการออกกำที่เคารพรักทุกท่านครับปิดท้ายขบวนด้วย วงโยธวาทิตจากโรงเรียนขัตติยวงศา ดีกรี ในการประกวดวงโยธวาทิตระดับโลก ดีกรี รองชนะเลิศ
ค่ะในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ท่านได้มาร่วมให้เกียรติในงานกีฬาแสนชาติเกมในวันนี้นะคะ ได้แก่ท่านสส.ดร.ฉลาดขามช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ท่านอาหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขตอำเภอโพสะ เขตอำเภอจังหารค่ะท่านตุรธรขามช่วงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขตอำเภอโพชัย ท่านทศพลบวรโมทท่านนายถิ่นค่ะนายบรรจงก้อนคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าฝา นางสาวเพียรทองเฉลิมแสน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงราช นายทองพูนแฝงภักดีนายกองค์การ นายกเทศมนตรีตำบลดินดำ นายวิไลสุวรรณเมฆนายกเทศมนตรีตำบลจังหาร นายสุพจน์สิริแว่นนายกเทศมนตรีตำบลผักแว่น นายทวีสิทธิ์มนตรีชน นายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์นายธนกฤษระวาชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาชีรัฐราชประชาสรรค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแซงแหลมดินแดนโนนสวรรค์ธรรมศาสตร์ร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงโดนรัฐราช
ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะเป็นกำลังใจให้กับ วงโยธวาทิตขัตติยะวงศาได้ไปมากกว่าเสียงตบมือดังๆ ขัตติยวงศานะครับ โรงเรียนมัธยม ที่ตั้งอยู่ในโซนเหนือของตัวจังหวัด ส่วนมากแล้วก็จะเป็นลูกหลาน สำหรับช่างภาพมือสมัครเล่นนะครับก็บันทึกเป็นภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวไว้ก็แล้วกัน ก็คาดว่าอีก1 ปีถึงจะมีบรรยากาศแบบนี้ นานทีปีหนนะครับ ท่านได้นำคณะเดินทางมาทำข่าว ตำบลแสนชาติ พี่น้องชาวตำบลแสนชาติตำบลเล็กๆจัดกีฬาให้กับ คนทุกกลุ่มวัย ในตำบลแสนชาติของเราได้มาร่วมกันออกกำลัง
686
สำหรับกิจกรรมเต้นแอโรบิกนั้น คือว่ากับบ่ได้เหือบ่ให้เข้าห่มหน้ามือนี่ นะครับ
นี่นะครับนักกีฬาตัวฉมังแล้วครับเนี่ยมาแล้วเก่งจริง ครับวันนี้ตำหมากไปเลย <laughs> รุ่นตำหมาก ลุ้นตำหมากเลยดิ
แสนชาติเกมครั้งที่ 16
ครับผม เห็น68
เอาตะหมัก
เห็นไหมครับไม่เห็นไหมครับไม่เห็นไม่เห็น
อย่าโพสประจานนะคะบ่ได้เลยข่อยดิ้โตดีเลยข่อยมานั่งซื้อคักๆเลยข่อย
โอ ย 68 68 68คุณยาย โอ้ยคุณยายวันนี้ เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าร่วมกิจกรรม แอโรขวาวชีนั้นก็จะ โซนขวาวชีนั้นสีเขียวอสมบึงโดนนั้น